แกะ birthday กันเนี่ยเดี๋ยวดั้งได้เลยนะเนี่ย
พี่เดียวนั่งได้ ตัวอะไรไม่ตัวเล็กๆนะ
โอ้
กินกินผัก โอ้ยตัวนี้มากินด้วย
อืม โอ้โห บ้านในหลกหลายตัวเลยใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวเลี้ยงตัวนี้เดี๋ยวหักผักให้หน่อยจะได้ได้หลายๆตัวนะลูก
น้องโมเดล channel
สวัสดีครับ วันนี้พาน้องโมเดลมาเที่ยวฟาร์มแพะที่พัทยานะครับ นี่ เดี๋ยวต้องซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ
ไหนดูอะไรคะ
แม่ดูตรงนู้น
โอ้มีแกะยืนไปขบวนเลยไหนป้าดูแผนที่ก่อน ไหนป้าดูแผนที่ก่อน
แกเยอะกินกินหญ้าเนี่ย
นี่แกะยืนกินหญ้า เดี๋ยว ดูแผนที่ก่อน ไหนคะลูกจะโหลดเลยจะไปนู่นอ่ะไปดูแกะด้วยหูแกะเยอะเลยแกะสองตัวตัวจริงนะเนี่ย นี่ มาหาแล้ว ไม่มีอะไรมาให้กินเลยหืม ดูสิตัวอ้วนเลย ดูสิไปลูกดูนี่มีขวดนมด้วยเนี่ยอุ้ยเดินตามมาเนี่ย มาเดียว <laughs> เหมือนแกะที่เราดูในการ์ตูนด้วย <laughs> เหมือนไหม ฮะ เดี๋ยวชอบตัวไหน ฮะ เอาถ่ายรูปกับตัวไหน หืม
ชอบตัวนี้
แล้วตัวนี้ขี่ให้ป้าจับขี่อ่ะ ตัวนี้อ้อนจังเดินตามเดี๋ยวดูแกะ birthday ได้ไปนั่ง birthday กันดีกว่าเลย ใช่ไหมน่ะตรงนั้นน่ะ โอ้แกะ birthday กันเนี่ยเดี๋ยวนั่งได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวยืนดีกว่าไม่ต้องนั่งหรอก
เนี่ยพี่เดียวนั่งได้ ข้างโน้นนะข้างโน้นได้ดก
นี่มาเดี๋ยวมาข้างนี้ค่ะไปข้างโน้นค่ะ
ร้อน
ไอ้ตัวนี้มาอีกตัวมั้งเนี่ยคนละตัวนี่มาอีกแล้ว
ร้อนเดี๋ยวบอกร้อน มาอีกตัวนะ <laughs> มาหลายตัวเลย แต่กินหญ้ากันดูสิโอ้เป่าดูเนี่ยมีเค้กเนี่ยโอ้ ตายที่ไหนคะลูก
แบบ
อ้าวมีแกะตัวใหญ่บึ้มเลยมาเดียว ลมพัดเย็นสบายมากเลยวันนี้มาถูกวันเลยนะป้า
เดี๋ยวแกะเซลฟี่เลย
โอ้ยนี่กินอะไรกันอยู่เนี่ยสองตัว อ่าก้มไม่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 ได้ดูไม่มองเราเลยนี่เดี๋ยวตัวแทนนี่ โอ้มาเนี่ยนึกว่ามีอะไรให้กินนะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปซื้อ ผักให้น้องโมเดลก่อนนะคะ เดี๋ยวเนี่ยมาซื้อผักก่อนค่ะเนี่ยเนี่ย อ่ะน้องโมเดลมาผักที่ป้า ป้าให้ถุงยกถุงน้องโมเดลไปเลยนะ เดี๋ยวให้หลบให้ให้เออ
เดี๋ยวจะให้ตัวเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ตัวเล็กเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ยดูดิ อ่ะไปเดี๋ยวอ่ะเนี่ยเนี่ย
นี่พี่เดียวแกะมาหาป้าเนี่ย แล้วมันกินหมดทุกอย่างเลยตัวนี้
อืมกินหมดทุกอย่างอ่ะพี่เดี๋ยวอ่ะ ให้ตัวไหนเดี๋ยวให้ตัวไหน อุ้ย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  อ้าวเดี๋ยวให้ถึงแล้วให้ไหน
ตัวอะไรไม่ตัวเล็กๆนะ
เอาอันนี้
อ่ะเข้าไป
ทำไมนะ
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้กระโดดในครอบเก้าอี้แล้วมันตกลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เนี่ยเนี่ย โอ้ยตัวอะไรเนี่ยมาเดี๋ยวดูดิน่ารักจังเลยเนี่ย
เปิดแล้วก็มาปิดด้วย
โอ้ยเดี๋ยวตัวอะไรนี่ดูดิน่ารักจังเลยแล้วกินตัวแล้วกินอะไรกันเนี่ยกินผักเหรอ กินผักสีเขียวมั้งเนี่ย
กินกินผัก
โอ้กินผักกัน กินผักกันเดี๋ยวนั่งยองๆสิ
เออเป็นยังไงล่ะ
นางนี่สไลเดอร์ลงมาเลยมั้งเนี่ยเดี๋ยว
ตัวน้องน่ารักนะผู้หญิง
อืม มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะ มันหลับกันเหรอเนี่ยฮะกินผักกันหรือเปล่าหื ดูตัวน้ำเมี่ยมเลย
อ๋อทำไว้ทางให้เดินเล่นไปเข้านู่นเหรอ
เออสงสารน้องฟ้าทำเป็นรางเลยนะ ดูดิเต็มเลย
อันนั้นรุ่นลูกมั้งนะ
ลูกรุ่นเด็กเนี่ยอยู่ในฟางกันเต็มเลยนั่นน่ะป้า
ใช่แล้ว
เดี๋ยวน้องเบรกกำลังให้ผักอยู่นะคะเนี่ย <laughs> ดีเลยยืนบนดูดิดูยืนยืนที่ขากันเต็มเลย <laughs> เอ๊ะทำไงดีนะ โอ้โหปีนขึ้นไปแล้ว ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปกินผักกันแล้ว
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
เนี่ยไต่ไต่ขึ้นไปแล้วไต่ขึ้นไปลูก ไต่ขึ้นไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยื่นให้ กิน สบายเลยคนป้อนก็สบายเลยใช่ไหม
ไม่ตัวนี้ยังไม่ต้องส่งตั่วยัง
ใช
อืม เดี๋ยวดูดิ ยืนต้องขากินกัน
ดูที่ป้า ให้กันเต็มเลยดูน้องมาเดินทางนี้นี่ เดี๋ยวจ่าย โอ้โอ้โอ้ดึงกันแล้ว
โอ้ยตัวนี้มากินด้วย
อืม
ตัวนี้สวย
อืมสวยเนี่ย
หลับสบายเลยนะกินที่มือเลย
กระรอกดิน กระรอกดินนะไม่ใช่กระรอกบิน <laughs> อ่ามาเดียวเนี่ยเขากินแครอทบ้างดูเหมือนไม่กินนะมีคนให้แล้วอ่ะเหมือนเขากินผักทั่วไปนะ
กินหญ้านี่ไง
อืมอันนี้อะไรอะป๊าตัวอะไรอะ
เมียแก
meerkat นี่ดูดิ meerkat น่าจะกินน้องเดลอ่ะยื่นให้เลย
รู้เลย อ้วนเลยพุง
กินไหมแครอทกินไหมเอาไม่กินแครอทกัน ไม่กินอะไรกินหญ้าเหรอ นี่แกะกำลังกินอะไรกันอยู่กินหญ้า กินหญ้าโอ้โหพอเห็นเรามาเนี่ยถือผักมาเนี่ยมากันแล้ว มาเดล
เออไปให้ตรงนู้นดีกว่ามั้ย
ตรงไหนตรงนี้เนี่ยกำลังดีนี่ อืม อ่าน้องโมเดลให้แครอทเลยหรอ โอ้โห ป้อนในหลกหลายตัวเลยใช่ไหม ไม่แย่งกันเลยเนี่ยเออ เออไม่แย่งกันด้วยเห็นไหมนะ โอ้มีตัวเล็กก็เนี่ย <laughs> เห็นตัวน้อยไหมลูก เห็นตัวเล็กไหมโอ้ตัวเล็กอยากกินมั่งอ่า ทันไหมเนี่ยทันเข่าไหมเนี่ย ทันเข่าไหม
แม่จะหมดแล้ว
มันจะบอกมีอีกมีอีกลูกเดี๋ยวป้าให้ลูกมีอีกนะ
โอ้ย
อ้าวอ้าว
ตัวนี้รอดออกมาเลย
อ้าวไม่ได้กินข้างในออกมาข้างนอกเลย อ้าวได้กินเลยเก่งจังเลย <laughs> ให้ป้าใหม่เอาที่ป้าลูกมีที่ป้าอีกเนี่ย
หมดแล้ว
เก่งนะลูก
นี่ป้าซื้อมาเยอะเลย นี่เมย์ก็ไม่มีใครแย่งเลยน้องโมเดลให้อยู่ตัวเดียว <laughs> หนูกินไม่ทันแล้วเนี่ยป้า <laughs> กินซอสสองอันสามอันเลย
ร่วงเลย
กินร่วงเลย กินไม่ทันเลย ดึงได้ไหมลูกดึงได้ปะ ดูป้าให้มั่งเลยนนนนป้าให้มั่ง ทางนู้นทางนู้นอีกนะเยอะเลยเดี๋ยวนี้ น้องเดินเดินไป ไปให้ม้าเลยให้ม้าแคะ อืมม้าแคะ อืม ม้าแคะเนี่ย หมาตัวนู้นยื่นหน้ามา
โอ้ยกินแครอทกินด้วย
เอากินแครอทกันด้วย
เห็นไหมตัวนี้ก็กิน
ให้อีกไหมให้อีกสิลูกมีเยอะแยะนะลูกให้อีกเลยลูก ให้อีกลูก ให้อาหารกวาง ไอ้พี่เดียว ป้อนเลยพี่เดียว
แม่ฟองมันกินแครอท
เออกวางกิน
มีเข่าไปเล่นอะไรแบบนี้ ที่โคน
ไอ้ เอาไปเดี๋ยวเราสะดุดล้มลูกเอาตัวใหญ่มากป้าตัวเนี้ย
นู่นใหญ่กว่าอีก
อืม
แม่ดูตัวนู้นสิ
โอ้โห
แม่ตัวนั้น
จ้ะ
แม่ดูตัวนู้นสิ
โอ้นี่นอนกินเลยเนี่ย
ไหน โอ้โห
แม่ดูหนูสิ
นี่คงไม่ต้องให้ผักแล้วมั้งเนี่ย นอนกินกันอยู่เนี่ย
สบายเลย
โอ้โหเต่าตัวใหญ่มากเลยมาเร็ว
แม่ในตัว
อ่า อันนี้อะไรวัวเหรอป้า
ไหน
น่ะ น้องเดียว มาเดียวดูมีลูกแพะเดินตามอะ <laughs> อะไรนะป้า
มันร้องเพลงไง
อ๋อ
โอแม็กโดนเขา
อ๋อ
มี
แม็กโดนัลด์มาเที่ยวฟาร์มใช่ไหมฟาร์มวัวใช่ไหมเนี่ย น้ำมาเร็ว ไอ้อ้วนเลย วัวนมนี่วัวนม โอ้ดูวัวตัวนู้นสิสวยจังเลยอะ ให้วัวไหมมาเร็ว คะเอาให้ฝั่งนี้ ค่ะ ป้า ดูสิมาเร็ววัวสวยไหมลูก
ฟังตุ้ง
กินกวางตุ้งนะ หาป้าให้เลยมันอ่ะ อื อนะหัวสวยจังเลย
ลองจับนะ
จับไหม ไม่จับ <laughs> ต้องให้อาหารกระต่าย อันนี้ค่ะไหนนั่งนั่งไหนดิมาเดียว
โอ้ย
วิ่งมาเต็มเลย
แม่โดนนั่นแม่บ้านจะตายนะ
จ้าหลกบ้านกระต่ายโอ้มีบ้านกระต่ายน่ารักจังเลยนี่เดี๋ยวดูสิ <laughs> เยอะเลย ไหนให้เลยลูก โอ้ให้ทันไหมเนี่ยดูสิ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนั่งยองๆเลยลูก
โอ้ยแม่ดูสิมีตัว
ลุมน้องโมเดลเต็มเลยฮะ อืม อืม เอาเดี๋ยวอ่ะ เอาเดี๋ยวจับเดี๋ยวเนี่ยป้อนอ่ะ เนี่ยเนี่ยแม่ลุมเต็มเลยนี่
เดี๋ยวขึ้นนะ นี่นี่ขึ้น
อยู่บนเป็นกลมเลย เต็มเลยประเดี๋ยว
แม่ดูนี่ส่งตัวมาหาหนู
ไหนลูกไหนโอ้ กระต่ายเต็มเลยมาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเลี้ยงเพิ่นเดี๋ยวหักหักให้หน่อยลูกจะได้ได้หลายๆตัวนะลูก หักหักหน่อยลูก จะได้กินได้หลายตัว อ่ะเอาถุงให้แม่มา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ลูกกระต่ายตัวน้อยๆประเดี๋ยวดูสินี่น่ารักเลยนอนหลับปุ้ยเลยเนี่ย นี่นี่ รู้ดูดินอนกกกับแม่เลยเห็นไหมเนี่ย ดูดูแกะเนี่ยเดินตามป้าป๊าไปสองตัวนะไปที่ฝูงแกะกันนู่นกันนะโหดูดิแกะแปะฟาร์ม อืมแล้วเดี๋ยวเรานะจะข้ามไปฝั่งบ้านขนมหวานฝั่งโน้นนะคะ แกะเต็มเลยโอ้
พี่ชายแก
พี่ชายแกะเอาพี่ชายแกะ <laughs> นี่แกะตัวจริงล้อห่านเนี่ย จ้าเดี๋ยวแม่จ๋าพาไปบ้านขนมหวานฝั่งโน้นค่ะหลกข้ามสะพานนี้เลยนี่มาเดี๋ยว จ้าบ้านขนมหวานลงไป ไปเลยข้ามสะพานเลยป้า แกะจะตามไปด้วย